สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน เช้าสนั่นวงการลูกยาง แฉกัปตันแฟนเก่าซาร่านุสรา กลายเป็นประเด็นเดือดทันทีเมื่ออีดายอง นักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ ที่มีปัญหาความบาดหมางกับคิมยอนคยอง อดีตกัปตันทีมชาติและเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกันออกมาโพสต์ภาพ และข้อความที่ทำให้วงการลูกยางแดนโสมต้องสะเทือน โดยมือเซตสาววัย ยี่สิบหก ปี ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ด้วยภาพที่นอนกอดคออยู่กับคิมยอนคยอง บนเตียงแท็กถึงตัวอดีตกัปตันพร้อมข้อความทำนองข่มขู่ว่า หากคุณยอมรับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติซ้ำแล้วซ้ำอีก มีการกลั่นแกล้ง มีการใช้ความรุนแรง และการใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งทั้งหมดรวมถึงที่สโมสรฮึงกุกไลฟ์อินชูรันส์พิงสปอร์ตไรเดอร์ด้วย ฉันขอให้คุณโพสต์คำขอโทษมันออกมาอย่างเป็นทางการ และฉันรับปากว่าจะเก็บสิ่งที่อยากปกปิดให้เป็นความลับตลอดไป งานนี้แน่นอนมันกลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ทันที หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เธอพยายามออกมาเรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ เค โอ วี โอ ออกมาตรวจสอบถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าต้องทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นสมัยร่วมทีม อินชอน ฮึงกุกไลฟ์ อินชัวรันส์ พิงสปอร์ตไรเดอร์ และแคมป์ทีมชาติ ฉันกับคิมยอนคยองมีปัญหากันมานานแล้ว และถูกกลั่นแกล้งเป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งทีมชาติ เธอทำกับฉันเหมือนสาวบาร์ต่อหน้าเด็กๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก มือเซตสาวเคยออกมาโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ข้อความดังกล่าวระบุว่า หากคุณรู้ถึงการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติ การกลั่นแกล้ง ความรุนแรงในอาชีพ และการใช้อำนาจในทางที่ผิดที่ฮึงกุกไลฟ์ ถ้าออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ฉันจะเก็บสิ่งที่คุณต้องการเก็บเป็นความลับที่สุดตลอดไป ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหากันตามที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า คิมยอนคยองได้คุยกับโค้ชเป็นการส่วนตัว วิจารณ์การเล่นของอีดายอง ก่อนที่ดายองออกมาโพสต์โจมตีรุ่นพี่รายหนึ่งในสโมสร แต่ไม่ได้ระบุชื่อและลบออกไป เชื่อกันว่าหมายถึงคิมยอนคยอง จนออกมาโจมตีกันไปมา อย่างไรก็ตามเคยมีกระแสข่าวลือว่า ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันมากกว่าเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองคน สำหรับอีดายองปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับโบเลโลเลอก๊อกเนสโมสรลูกยางในลีกฝรั่งเศส เนื่องจากไม่สามารถเล่นในบ้านเกิดได้หลังโดนสหพันธ์วอลเลย์เกาหลีใต้สั่งลงโทษแบนยาวจากเหตุการณ์ในอดีตที่พวกเธอเคยกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมชั้นสมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมและมัธยมต้น ขณะที่คิมยอนคยองอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ปัจจุบันตัดสินใจอำลาทีมชาติหลังจากจบศึกโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบ และยังคงเล่นให้กับฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงสปอร์ตไรเดอร์และตัดสินใจลงสมัครเป็นคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ของเกาหลีใต้ แต่สุดท้ายจากข่าวฉาวดังกล่าวก็ทำให้เธอไม่ได้รับการคัดเลือก แอปทักษอรเปิดเองแท็กหาหนุ่มหล่อกลางไอจีทำฝ่ายชายเขินแทบละลาย ทำสายจิ้นเขินกันตัวบิดไปตามๆกันเลยงานนี้เพราะเมื่อล่าสุดแอปทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าแอบไปสั่งซื้อ แอท ฮอบบี้แบร์ คุณเขาเลยส่งมาให้ทุกสีเลยค่ะขอบคุณนะคะแอดตีจารุจิ ซึ่งอินสตาแกรมที่สาวแอปแท็กก็คืออินสตาแกรมของหนุ่มตีธนพลจารุจิตรานนท์ที่ชื่นชอบแอปเป็นการส่วนตัวแบบสุดๆหลังจากที่แอปโพสต์ภาพนี้ตีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณนางแบบสุดสวยด้วยนะครับตอนนี้ตีละลายไปเรียบร้อยแล้วครับเขินโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆค่ะ เปิดภาพล่าสุดเอมสันเพชรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนดูสัญญาหล่อระดับพระเอก วันนี้เราพาทุกท่านไปเปิดภาพล่าสุดของเอมสันเพชรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของดูสัญญาคุณากรต้องบอกเลยว่าหล่อระดับพระเอกหลายคนคงคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างสำหรับดูสัญญาคุณากรเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเล่นเป็นตัวประกอบในรายการโทรทัศน์เพชรฆาตความเครียดเริ่มงานพิธีกรครั้งแรกกับรายการเฉียบคู่กับดีดอกมาดันและผลงานเป็นที่รู้จักครั้งแรกคือการเป็นพิธีกรรายการเจาะใจ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีผลงานด้านพิธีกรอื่นๆอีกมากมายโดยดูสัญญาแต่งงานกับอุ๋ยอาทิตยาและดูสัญญามีลูกชายหนึ่งคนได้แก่เอมสันเพชรคุณากรซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าตาหล่อเหลาไม่เบาคล้ายๆคนลุ้นให้เข้าวงการบันเทิงแต่ก็ยังไม่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงเลยและวันนี้เราจะพาไปเปิดภาพล่าสุดของเอมสันเพชรลูกชายของดูสัญญาหลังจากได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อทำเอาสาวๆใจละลายกันเป็นแถบหล่อเต็มตัวด้านเสนาลิงเห็นยังเข้ามาคอนเฟิร์มว่าพระเอกของอา บ้านกบสุวนันท์ขอสามีแค่เรื่องเดียวจะได้อยู่อย่างสบายใจ หากย้อนกลับไปตอนแต่งงานกันมาเก้าปีเรื่องครอบครัวของทั้งคู่นั้นสาวกบบอกว่าน้องณดาลูกสาวคนสวยมีพัฒนาการเล่นละครที่ดีกว่าเดิมส่วนน้องณดลลูกชายคนเล็กนั้นยังทำงานในวงการไม่ได้เพราะยังเด็กไปแต่ส่วนมากจะใช้ความทะเลนและหน้าเป็นมากกว่า เอาใจพี่ป้านาอาจนมีแฟนคลับเยอะมากและเรื่องความรักของพ่อบรูคกับแม่กบนั้นแม้จะครองรักกันมาเก้าปีแล้วแต่เห็นแบบนี้แม่กบก็มีข้อแม้กับพ่อบรูคด้วยกันเหมือนกัน แต่งงานเก้าปีหมดโปรแล้วหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าคู่เราเป็นคู่สบายๆเลยง่ายๆจริงๆตอนปีแรกๆนั้นก็มีบ้างนะแต่พอเป็นดอกไม้เราบอกว่าอย่าซื้อมาจริงๆแล้วข้าวของเป็นของนอกกายจริงๆนะกบเคยขอเขาไว้เรื่องหนึ่งอย่าทำให้เราเสียใจอย่าให้กังวลเมื่อเขาต้องออกไปทำงานข้างนอกอยู่ด้วยกันสบายใจมาเก้าปีแล้ว อีกทั้งครั้งหนึ่งทางด้านกบสุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิทเพราะต้องคอยปลอบลูกจากฝันร้ายสะดุ้งตอนละเมอหัวเราะแต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับลูกและจะนอนกับลูกต่อไปเหมือนเดิมไม่เคยคิดจะแยกห้องนอนให้และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้กบสุวนันท์ต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรูคดานุพลเพราะกบนั้นเลือกที่จะอยู่กับลูกเองจ้าและล่าสุดในโอกาสพิเศษวันคล้ายวันเกิดอายุครบห้าสิบสองปีของพ่อบรูคสี่สมาชิกบ้านปุณกันก็เลยได้ชวนกันออกมาพักผ่อนทานอาหารนอกบ้านเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุขกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาขณะที่คุณแม่คนสวยดีกรีนางเอกกบสุวนันท์ไม่พลาดเช่นกันที่จะนำเอาภาพบรรยากาศความสนุกสนานมาฝากแฟนๆบน อินสตาแกรม แอทกบณดานดลให้ได้ส่องโมเมนต์พิเศษเต็มอิ่มพร้อมเปิดโหมดโรแมนติกสไตล์คนคลั่งรักด้วยการแนบข้อความหวานซึ้งมากับโพสต์ภาพดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาอ่านพากันยิ้มแก้มปริน่าดูเลยทีเดียวสสก้าวไกลคลิปไวรัลไอ้เรามันก็ฝ่ายค้านที่แท้คืออดีตดาราดัง กลายเป็นกระแสไวรัลว่อนโลกโซเชียลกับคลิปของแม็กกี้สุทธสิทธิ์พทศักดิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกับวลีฮอตติดหูไอ้เรามันก็ฝ่ายค้านซะด้วยทีนี้ก็วาวุ่นเลย คลิปดังกล่าวได้รับความสนใจถูกแชร์และแสดงความเห็นกันมากมายแห่ตามวาร์ปสสแม็กกี้คือใครและมีความสามารถด้านใด วันนี้เราพาทุกคนไปทำความรู้จักอีกหนึ่งตัวตนนอกสภาของสสแม็กกี้ พบว่าเจ้าตัวเคยปรากฏตัวผ่านสื่อในฐานะนักแสดงมาก่อน ในบทบาททุยจากภาพยนตร์ไทยสุดคลาสสิก ขวัญใจวัยโจอันธพาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์และอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีช่อง YouTube รายการท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งอีกด้วย สวยสร้างเรื่อง นางเอกตัวแม่ถูกแบรนด์ดังจ้องตัว ยี่สิบสอง ปีในวงการปังไม่เลิก เป็นนางเอกตัวแม่ตลอดกาลของวงการบันเทิงจริงค่ะ สำหรับแอปทักษอร ภักสุขเจริญ แม้ว่าในปีนี้จะอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่บอกเลยว่าความสวยออร่าของแม่แอปไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ขึ้นแท่นสาวสวเหนือกาลเวลาอีกคนแล้ว ล่าสุดความสวยของแม่แอปดูเหมือนว่าจะสร้างเรื่องอีกแล้ว เมื่อได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น Friends of Who คนแรกของประเทศไทย ให้กลุ่มผลิตภัณฑ์ ฮวานยู สำหรับแบรนด์ The History of Who เป็นแบรนด์เครื่องสำอางจากเกาหลีที่สืบทอดมายาวนานกว่า แปดร้อย ปีแล้ว ขอแสดงความยินดีกับแม่แอปด้วยนะคะ แห่จิ้นสนั่นพระเอกสุดฮอตกับลูกสาวดาราดัง เจอหน้ากันเขินทั้งคู่ หรือคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการจะถือกำเนิดขึ้นอีกคู่แล้วสำหรับลูกดาราดังอย่างมิย่าทองเจือ ลูกสาวคนที่สองของพีททองเจือ ที่ตอนนี้สาวมิย่านั้นก็ได้ลดความสัมพันธ์กับหนุ่มอาชิ เหลือแค่เพื่อนกันเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งตอนนี้สาวมิย่าก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นที่เรียบร้อย แถมยังตอนนี้ก็กลายเป็นสาวซิ่งที่เธอได้มีการลงแข่งขับรถนั่นเอง และล่าสุดทำเอาโลกโซเชียลฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อด้านหนุ่มพีทได้มีการโพสต์รูปสาวมิยากับพระเอกดังสุดฮอตขวัญใจชาวไทย บลูพงษ์ธิวัฒน์พร้อมระบุแคปชั่นชวนจิ้น งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่แซวสนั่น บ้านโอมอัจฉา หลังหายหน้าอยู่กินว่าที่ภรรยาเกาหลี มีตัวน้อยเข้าบ้านแม้ไร้งานวิวา ทำเอาคนที่พบเห็นถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อพระเอกละครอังกอร์ สองพันสิบแปด อย่างโอมอัจฉา เดินอุ้มเด็กผู้ชายวัยขวบเศษไว้ในอ้อมแขน แถมทั้งกอดทั้งหอม ดูแลเหลือเกิน งานนี้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า คุณพ่อแอบซุกลูกเมียไว้อาเปล่า แต่แต่แต่แฟนคลับสบายใจได้จ้า เพราะหนุ่มโอมแทนตัวกับหนูน้อยว่าลุง และผู้หญิงคนข้างๆ ก็คือสสา อดีตผู้จัดการส่วนตัวนั่นเอง แม้ใจหายใจคว่ำกันไปตามๆกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าแฟนสาวชาวเกาหลีนามว่าพักจูฮีสบายใจได้นะจ๊ะ ช่วงที่คุณเธอไม่อยู่นั้น หนุ่มโอมแค่ซุ่มเลี้ยงหลานชาย ไม่ได้ซุกลูกซุกเมียไว้ที่ไหนนะ บ่มเพาะความรักราบรื่นไม่หวือหวา พระเอกหนุ่มโอมอัชชานามปาน คบกับแฟนสาวชาวเกาหลีใต้ พักจูฮี ยังหวานไม่เปลี่ยน ถึงจะไม่ค่อยเห็นรูปคู่บ่อยๆ แถมยังมองไปถึงอนาคตร่วมกัน เจอหนุ่มโอมมาร่วมบวงสรวงละครเรื่อง ต้นร้ายปลายรัก ที่อาคาร จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ยอมรับว่าคิดว่าวางแผนไปถึงแต่งงานสร้างครอบครัวแล้ว เลยถามโอมเริ่มจากที่เพิ่งผ่านวันเกิดมา ดีครับเป็นปีที่ดี ก็ดีทุกปีนั่นแหละ มีดินเนอร์กับหวานใจมาด้วย มีเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราไม่ได้โพสต์มากกว่า จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบทุกเทศกาลจะต้องโพสต์รูปอะไร ยังรักกันดีเหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหา ยังหวานเหมือนเดิมตลอด แล้วยังหวานเหมือนเดิมตลอดไหม ก็ต้องไปติดตามอินสตาแกรมเขา เพราะผมไม่ค่อยอัปเดตอะไรอยู่แล้ว ถ้าจะต้องดูก็ดูที่อินสตาแกรมเขา มีของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรไหม มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ แค่เรามีความรู้สึกดีๆให้กัน ผมว่าเรื่องของขวัญมันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะยึดถือวันสำคัญ แต่ของเราเราให้กันทุกวันอยู่แล้ว สำคัญทุกวันครับ เพราะว่าเราให้ความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วคบกันมากี่ปีแล้ว ก็เข้าปีที่หกแล้วครับ หวานเหมือนเดิมไหม หวานเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกครับ มีความรู้สึกดีๆตั้งแต่วันแรกเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วแผนอนาคตร่วมกันยังไง อนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่คิดว่าก็คงจะพัฒนาไปเรื่อยๆ เท่าที่สามารถจะทำได้ แล้วคุยกันเรื่องอนาคตไหม เราก็คุยกันตลอด คุยกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า ถามต่อว่าจะเร็วๆนี้ไหม มันก็มีโอกาสเพราะว่ามันก็หกปีแล้ว ความจริงผมไม่อยากบอกว่ามันจะเป็นช่วงไหนหรืออะไรยังไง ไม่ได้บอกเป็นเรื่องเป็นราว มันไม่ได้เป็นอะไรเซอร์ไพรส์หรอกครับ จริงๆเราคุยกันมาตั้งนานแล้วว่า เรื่องความรักเป็นเป็นเรื่องของคนสองคน ผมว่าหลายๆคู่ที่เป็นนักแสดงก็ไม่ได้บอกหรือออกสื่อ แต่ถ้าจะมีคนสนใจก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็คงรู้เองดีกว่า แล้วที่บอกว่า ไอ จี ของเราไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนั้น ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่น ไอ จี ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้ารู้จักผมจะรู้ว่าจะเป็นคนที่อัพ ไอ จี น้อยมาก ถ้าจำเป็นต้องโพสต์ ก็จะเป็นคำขอบคุณซะมากกว่า ถ้าเป็นเรื่องสตอรี่ส่วนตัวแทบจะไม่มีเลย อาจจะไม่ใช่แนวทางของเรา จริงๆผมก็มีแฟนเพจของผมอยู่นะ ที่แฟนคลับเขาทำให้ แต่ถ้าใครอยากติดตามก็ไปที่แฟนคลับโอมอัชชาได้ แฟนๆมีเรียกร้องให้เราลงอัปเดตเองบ้างไหม ผมว่าถ้าเรื่องส่วนตัวบังคับกันไม่ได้ใช่เรื่องส่วนตัวเนาะอาจจะไม่ใช่ทางของเราถ้าอยากติดตามจริงๆก็ไปทางแฟนเพจหรือทางแฟนผมก็ได้ครับเขาก็จะอัปเดตเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะติดตามตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าก็จะเห็นผมในนั้นแต่จะให้ผมไปอัปเดตก็คงจะเอาเป็นว่าผมยังโพสต์ อินสตาแกรม ไม่เป็นเลยต้องให้เขาเป็นคนโพสต์ให้จริงๆนี่คือเรื่องจริงเลย อินสตาแกรม ผมแค่ดูข่าวเฉยๆแทบไม่ได้ไลค์ใครเลยด้วยซ้ำไปก็จะดูข่าวใน ไอ จี เสร็จแล้วสลับดู Facebook คนนั้นเองจริงๆเป็นคน low-tech มากต้องบอกอย่างนี้ก็ไปติดตามทางฝั่งแฟนผมได้ครับเขาเป็นคนอัพอะไรเรื่อยๆอยู่แล้วส่วนผมก็จะพยายามแล้วกันครับ แล้วถามว่าแฟนอยากให้เราอัปเดตรูปคู่ไหมโอมตอบไม่นะครับต้องบอกว่าเรากับเขาเป็นคนที่คล้ายๆกันบางทีเป็นข่าวไม่เอาดีกว่าสิ่งนี้ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้เขาจะเป็นคนที่ไม่โพสต์อะไรมากมายเขาเป็นคนค่อนข้างห่วงพื้นที่ส่วนตัวมากๆนานๆผมจะเจอคนอย่างนี้สักทีหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ เผยรักแรกเท่งไม่มีคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลย จำได้ทั้งชื่อนามสกุลวีรกรรมเมียตีนิ้วหักเท่งเถิดเทิงเผยรักแรกเจอตัวจริงมาเองพบรักปัจจุบันไม่มีเมียคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลย เท่งเถิดเทิงมาเล่าเรื่องความรักกับแจ๊สชวนชื่นในรายการรถวิวาเผยถึงตอนมีแฟนคนแรกว่าตอนป สี่ Puppy Love ถ้าคลิปนี้ถึงคนคนนี้วันนั้นเขาแค่สิบขวบเขาอาจจะยังไม่คิดอะไรหรอกแต่เราสิบขวบเรามีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามความรักเขาชื่อมาริสาบุญครอบเขาอยู่ชั้นล่างเราอยู่ชั้นบนแล้วก็มีร่องเขียนจดหมายแล้วก็หย่อนไปครูประจำชั้นเอามาอ่านครูขึ้นมาที่ชั้นเราเลยคนไหนอยากเจอสิริมาบุญครอบอายเลยจบป สี่ มาเขาก็เรียนต่อคนละโลกกันแล้ว จากนั้นมีคอมเมนต์เข้ามาบอกขอบคุณนะคะที่จำกันได้เห็นพูดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วทำเอาแฟนๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวจริงมาเองเลย กรี๊ดสิครับส่องความเห็นชาวเน็ตลิซ่าแปลงโฉมเป็น Crazy Host Paris งานนี้จะมีดราม่าไหมเพราะอะไรจึงเป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งตารอคอย ไอ้เราก็โตแล้วซะด้วยที่นี่ก็ว้าวุ่นเลยกับเต้าลิสวัย ยี่สิบหก ปีต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอจริงๆจ้างานเข้าแบบรัวๆก่อนที่จะเข้างานส่งท้ายปีงานนี้ก็ขอพักผ่อนแบบชิลๆส่วนตัวที่เมืองไทยก่อนจ้าก่อนจะ landing ไปต่างประเทศ กลับมาต่อที่สาวลิซ่าของเราบ้างดีกว่า ก็ต้องบอกเลยว่าการลงสตอรี่ล่าสุดของเธอนั้นพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะสาวลิซ่าได้ทำให้เหล่าแฟนๆทั่วโลก ต้องตื่นเต้นกับการประกาศว่า เธอจะแสดงโชว์ชุดพิเศษทั้งหมด ห้า ชุด Crazy Horse Paris หนึ่งในคณะคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในปารีส จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้ ลิซ่าเตรียมสร้างสีสันให้กับเวทีที่ Crazy Horse Paris ถ้าใครยังไม่รู้จักกับคาบาเร่นี้ เราก็จะพาไปรู้จักกับ Crazy Horse Paris กันก่อนเลย การแสดง Crazy Horse Paris หนึ่งในคณะคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในปารีส ด้วยระดับ วี วี ไอ พี ซึ่ง Crazy Horse Paris นั้นโด่งดังในเรื่องการแสดงด้วยนักเต้นที่แซ่บเวอร์ พร้อมกับการแต่งกายที่เปิดเผย ที่จะผลัดกันมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนยามค่ำคืน โดยมีคนดังจากทั่วโลกที่เคยแวะเวียนมาสร้างสีสันบนพื้นที่แห่งนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นคริสติน่าอากิเลล่า ซึ่งลิซ่าก็นับเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่จะมาทำการแสดงที่นี่ และถือเป็นการฉีกกฎเกณฑ์ของไอดอล ทำให้ทุกคนล้วนต่างคาดว่าเธอจะเปลี่ยนลุคเป็น Crazy Girl ไปได้อย่างไร โดยบลิงหลายคนก็ยอมรับว่าแอบตกใจที่ลิซ่าจะมาแสดงโชว์สไตล์นี้ แต่ทุกคนก็ล้วนเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า เชื่อในฝีมือการเต้นของเธอ และโชว์ครั้งนี้ของลิซ่าจะต้องเด็ดไม่แพ้ใคร อย่างไรก็ตามการเลือกสถานที่จัดงานได้กระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นที่แตกแยก Crazy Horse มีชื่อเสียงในฝรั่งเศสจากการแสดงคาบาเร่หลังจากการโปรโมทบัตรของ Crazy Horse ขายหมดอย่างรวดเร็วจนเว็บล่มเลย มีรายงานว่าตั๋วสำหรับการแสดงของเธอขายหมดในไม่ช้า หลังจากที่ Crazy Horse Cabaret ประกาศรายละเอียด ตั๋วมีราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อใบ โดยจำกัดที่ สิบ ใบต่อการซื้อ แถมบัตรมีมูลค่ามากกว่า วี วี ไอ พี แถมในงานนี้เป็นงาน private ห้ามมีการถ่ายรูปและคลิปเพื่อแชร์บนโลกโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นสาวลิซ่าเลย อันนี้ก็ทำให้หายห่วงหมดความกังวลภาพลักษณ์ของสาวลิซ่า อีกทั้งตอนนี้ถึงจะยังไม่ทราบกันดีว่าลิซ่าจะต่อสัญญากับทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment หรือไม่ แต่สิ่งที่รู้กันอย่างหนึ่งก็คือเธอน่าจะไปทำอะไรที่หลากหลายขึ้น ซึ่งจะเป็นการเปิดเส้นทางในอนาคตที่เธอจะมีความสุขมาก ระหว่างการทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างแน่นอน นอกจากชื่อเสียงของเธอแล้ว เราจะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเอง รวมถึงเป็นการปรับภาพลักษณ์ใหม่ของสาวลิซ่า เพื่อให้เธอได้แสดงศักยภาพที่เธอมีได้มากขึ้น อีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับอุตสาหกรรม เคป๊อป ให้เปิดกว้างในฝั่งอินเตอร์มากขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้ก็ได้มีการปล่อยภาพที่สาวลิซ่าเดินทางไปร่วมงานกับทีมงานของฝั่ง Crazy Horse Paris เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้จะกังวลเกี่ยวกับสถานที่จัดงาน แต่บางคนก็คาดเดาว่าการแสดงของลิซ่าอาจแตกต่างกัน มีข้อเสนอแนะว่าเธอควรแสดงละครเพลง หรือท่าเต้นใหม่ๆ เราไปส่องคอมเมนต์บ้างดีกว่า ซึ่งทิศทางคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ออกไปแนวแบบว่า ภายใต้รอยยิ้มที่เขินอาย แต่ความแซ่บซ่อนอยู่ ถือว่าการมาเต้นคาบาเร่ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวครั้งสำคัญเลย รวมถึงมีการสังเกตว่าการที่ลิซ่าได้แสดงโชว์ที่ Crazy Horse ถือว่าเป็น connection ไม่ธรรมดา และไม่น่าจะผ่านค่ายด้วย แต่อย่างไรก็ตามแต่หลายคนก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัย และเป็นที่รู้กันว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่จัดมีเนื้อหาถึงพริกถึงขิง ซึ่งทำให้แอนตี้แฟนกรี๊ดออกมา บางคนมองสถานที่นี้ในแง่ลบเป็นประปราย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ